อ่ะ สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับผม aminook นะครับ นี่ก็หายไปนานนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีเวลาตัดวิดีโอนั่นเองนะครับแต่วันนี้ กูกลับมาแล้วไอ้สัส อันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งสอบเสร็จไปนะครับ ผมสอบเสร็จไปเมื่อกี้แล้วก็หาที่เรียนได้เรียบร้อยอย่างที่แจ้งไว้นะฮะ อันนี้มันก็เหลือแค่งานเดียวที่ผมเหลือแต่ว่าตอนนี้ผมว่างแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมสอบได้ที่เรียนไปผมเสร็จแล้ว ผมจะต้องให้รางวัลกับตัวเองใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ ตามที่ทุกคนร้องขอและแน่นอนว่ากล่องใหม่แม่งออกมาพอดีครับ กล่องใหม่แม่งดันออกมา พอดีครับ ซึ่งก็เป็น International สองพันสิบหก นะ Collector Case นั่นเองนะครับผม เหมือนกับที่แล้วแล้วมาฮะ เปิดไปก็ไม่ค่อยได้เหี้ยอะไรแต่ว่า เราจำเป็นจะต้องให้รางวัลกับตัวเองครับเพราะฉะนั้นผมเลยจัดมาแล้ว สิบสาม กล่องด้วยกันเดี๋ยวกล่อง พวกนี้ Immortal เดี๋ยวค่อยเปิดใจเย็นใจเย็นก่อน วันนี้เราจะมา เปิดกล่อง ตัวนี้นะครับ Collector Case นะครับมันมีทั้งหมดสิบสามกล่องก็คือมีทั้งหมดสิบสามตัวนั่นเอง สิบสามตัวแต่แถม พวกเหี้ยนี่ไปด้วยเนี่ยตัวที่หนึ่งเป็น Chaos Knight นะสอง Tinker สามเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้นะแม่ง ไอ้เชี่ยมันอย่างหนักพลังอ่ะถึงกูจะไม่เล่นก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่ฮะ อันนี้ก็ใช้ได้นะแต่วันนี้ใช้ได้ ไม่ตัวนี้มันมันมีอะไรใส่วะหัวมันเหรอโอ้ โลนดูอิดไอ้จี้นี่แม่งซีอุด <laughs> ซีอุดไม่ใช่กับโลนดูอิดนะฮะตอนนี้ เมโปก็นั่นนะเบรนก็โอเคเบรนก็ยังมี ไอเทมไม่ใส่กับเขาบ้างแต่ก่อนไม่มีตัวนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับส่วนใหญ่จะทำเป็น ทำให้กับตัวที่มันไม่มีไอเทมนะครับเห็นไหมฮะตัวที่มันไม่มีไอเทมส่วนใหญ่จะถูกทำมาในนี้ อ่าแมกนัสก็มีแล้วก็ดีแต่นี้ก็นี่ครับโอ้โห Butcher นี่ถึงกูไม่เล่นนะแต่ผมว่ามันค่อนข้างสวยนะฮะ แล้วก็ไก่หมาอะไรนะ หมาญี่ปุ่นน่ะผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะที่มันน่ารักน่ารักหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร เกเย็ดไว้แล้วก็เพราะว่ามันเปิดแล้วมันเปิดทั้งหมดนะมันจะได้เลเวลประมาณยี่สิบเลเวลนะครับเพราะฉะนั้น ผมเอาเลเวลด้วยแล้วก็ <laughs> มีเยี่ยนี้ด้วย กล่องแรกครับ กล่องแรกเหมือนกับต้องพูดว่าเราไม่หวังอะไรก่อนเราไม่คิดเยี่ยอะไรกับมันเราจะไม่ได้หรอกแต่ว่า ไอ้เชี่ยมึงหมุนนานอย่างเงี้ย หมุนนานขนาดนี้ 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 ไอ้เหี้ย ไม่เอาให้กูไปเล่นบ้านเลยนะไอ้สัสหมุนนานไอ้เหี้ยเป็นม้าหมุนอ่ะ ไอ้เหี้ยหมุนนานผมเห็นเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนวิธีการออก item rare ใหม่เว้ยเขาเปลี่ยนวิธีการออก item rare ใหม่ครับมันน่าจะได้ง่ายหรือยากกว่าเดิมเขาบอกว่าเปลี่ยนจาก rare ให้เป็นเอ้ยเปลี่ยนให้จากเป็นไอ rare ธรรมดาเนี่ยให้มันเป็นวิธีออกคล้ายๆกับ very rare ถ้าวิธีออกของเขาที่พูดถึงคือเป็นอัตราการสุ่มก็จะดีแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> เออคือไก่ไม่อยากได้ครับไปอาวุธเชยกูตัวแม่งดิ
Two thousand years later.
คือแม่งจะเอาไอ้เหี้ยสามตัวสุดท้ายนี่มาหายสุดท้ายตลอดเลยมึงเป็นควยอะไรครับมึงเป็นควยอะไรมึงเนี่ยไอ้สามตัวเหี้ยนี่มึงหายสุดท้ายนะมันคือหลอกแม่งกวนตีนครับแม่งหลอกให้เราอยากได้เว้ย เฮ้ย หายไปไอ้สัตว์ กูขอละ กูขอละกูเปิดมึงสิบสามกล่องโอกาสมึงจะได้ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์กูก็ขอละ ไอ้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์กูเปิดร้อยกล่องกูจะได้ไหมวะ เนี่ยโอกาสมึงก็น้อยมากเลยไม่ได้เยอะนะเว้ยโอกาสมึงก็ให้กูโอ้แม่งไปอันแรกเลย ไปโอ้โห ผมว่าแม่งโดนหลอกว่ะ คือมันสวยครับชูชุดพวกนี้มันสวยเว้ยแต่ว่าผมก็อยากได้อันที่เป็นแรบ้าง โอ้จัง คือแม่งจะมันจะต้องมีหนึ่งอัน ที่หายไปสุดท้ายคือพวกนี้ก็ไม่ได้ นะกูเปิดไปครึ่งทางนะกูเปิดไปหกแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ พี่กูเปิดไปหกอันแล้ว กูเปิดไปหกอันแล้ว กูไปเปิด Hearthstone กูไปเปิด Hearthstone เอาการ์ด rare มาเล่นอย่างดีกว่ามึงอีก คือเปิดไปมึงมึงไม่ได้อะไรอ่ะ หาเวลสองแล้วเขารีเลเวลเหรอปกติผมไม่ใช่เวลสองนะ ไปแม่งไอสัตว์ แล้วกูได้ซ้ำเหรอ เฮ้ยเหมือนกับนี้ได้ไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเหมือนกับตัวนี้ได้ไปแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยังครับ นี่ครับไอผมบอกนะผมอยากได้ตัวนี้ไม่ได้สุดท้ายแน่ๆเลยไม่ไม่ผมพูดไปแล้วมันจะไม่ได้สุดท้ายมันจะได้ตัวนี้แหละเชื่อผม เกมที่นี่แม่ง ไม่ได้ตัวนี้เชื่อผมเลย
Dragonborn.
<laughs> มันบอกว่าอะไรวะเนี่ย นี่มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่าโอกาสในการที่ได้แรพวกเนี้ยครับ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเว้ย พอมันจะเพิ่มตามจำนวนที่เราเปิดนี่กูเปิดไป สิบ มึงเพิ่มให้กูอันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมึง แสดงว่ากูเปิดสิบกล่องกูจะมีโอกาสได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ้าวนี่ไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมึง <laughs> ยังได้สุดท้าย ไอ้สัตว์แม่นกว่ากูก็แม่นกู <laughs> ไอ้เหี้ยถ่ายแม่นกว่ากูก็ กูจะยกชื่อใครเดี๋ยวที่กูไม่โดนจับไอ้เหี้ยกูไม่ยกด้วยวะ เฮ้ยมึงสิบสองกล่องกันแล้วเว้ย เออ ไปอีกมึงไปอีกมึงทีเนี้ย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ เยี่ย ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงสนับสนุน อ่าเขียน หนึ่งตอนนี้เรามีอันนี้ละเดี๋ยวไป โอ้กูแม่งเปิดแล้วกูก็ไม่ได้หรอกจริงๆอ่ะกูไม่หวังเหี้ยอะไรเกมนี้เนี่ยแม่งกูไปเล่น Overwatch เนี่ยเลิกเล่นแม่ง กูพูดเล่นไอ้สัส โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ไปก่อน สำหรับคนที่มั่นใจใน predict นะฮะเชื่อผมครับนี่ครับกดไป สี่สิบล้านแน่นอนไอ้สัตว์ ขายแดกกูอย่างนี้สี่สิบล้านแน่นอนยัดแค่ กดไปเลยเชื่อพี่ไอ้หนุ่มมากกว่านี้มึงกดได้มึงกดไป โอเคครับวันนี้หนุ่มไปแล้วสวัสดีครับผมไม่ได้ เจอกันใหม่ครับ